โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox Prospecting นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำการเล่นแบบคร่าวๆสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยแบบ basic พื้นฐานในการเล่นเกม Roblox Prospecting นะครับ ง่ายมากนะครับ คือเข้าเกมมาสำหรับคนไม่รู้อะไรเลย งงเข้าเข้ามาไม่รู้เลย มีแต่tutorial ที่ตัวเกมมันทำมาให้แบบคร่าวๆนะครับ คือมันจะบังคับให้เราไปซื้อไอตัวจานร่อนนะครับ อาจจะเป็นสีเขียวหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับ เพราะว่าผมเล่นนานมาแล้วเหมือนกัน แล้วก็จะมีตัวพั่วนะครับ ให้เราสังเกตว่าใน tier ของมันเนี่ยมันมีตัวเขียวทองแดงแล้วก็เงินนะครับ เห็นไหม silver pan นะครับ ยิ่งเราใช้ของดีๆเนี่ย ความโชคดีในการเจอของดีๆมันก็จะมากขึ้นด้วย เข้าใจง่ายๆประมาณนั้น เห็นว่าจะมี tier ทีนี้พอเราซื้อเราก็ไปขุดขุดขุดทีนี้ระบบการขุดมีอะไรให้เราน่าสังเกตมั่ง อย่างแรกเลยไอตัว cover สีเขียว ยิ่งถ้าเราใช้ของดีๆ ของแพงๆเท่ากับความโชคดีนะทุกคน luck คือเท่ากับโอกาสโชคดีในการขุดหาของเจอ ยิ่งเรามี luck เยอะๆเนี่ยคุณภาพในการขุดเราก็จะเยอะขึ้นด้วยนะเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดู ผมขุดด้วยตัว ore pan นะครับ ตักไม่กี่ทีเนี่ยน่าจะได้ของดีของเกาะนี้ไปแล้ว มันจะได้ตัวของที่พอจะใช้ได้นะสำหรับเกาะนี้อาจจะไม่ได้อาจจะไม่ได้ rare นะครับ ไม่ rare เลยแหละเออแพลทินัมกับไอ้พวกของปลอมไพลงไพไลท์อะไรพวกเนี้ยเออพอเราได้ตักตักตักไปเราได้ของดีๆมาแล้ว เราเอาเงินเนี่ยพยายามไปอัปเกรดจานร่อนเป็นอันดับแรกนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าอะไรถึงบวกจานร่อนเป็นอันดับแรก คืออยากให้ซื้อเป็นอันดับแรก เพราะว่ามันช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ luck หนึ่งอย่างเลย แล้วก็มันทำให้เราร่อนไวขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ตัว capacity ตรงนี้ทำให้เราตักแร่ได้เยอะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า capacity จานร่อนเริ่มต้นมันเท่าไหร่ อ่า พอเราซื้อจานร่อนปุ๊บ เราตักแร่ไป ทีนี้ผมอยากให้สังเกตตัวนี้ครับกระเป๋านะครับ กดตัว G ขึ้นมาถ้าใครเล่น Roblox ในคอมนะไหนกระเป๋า ระบบกระเป๋าเนี่ยก็ง่ายๆเลยไม่มีอะไรเลย คือมี non ก็คือแร่ระดับกากๆโหมดมันนะครับ ตัวนี้ Y and Perfection นะครับ ก็คือแร่ดีๆ แล้วก็น้ำหนักเห็นจะมี ศูนย์จุดห้า กิโลอะไรเงี้ยนะครับ สังเกตง่ายคุณภาพจะมี common rare common คือตัวสีเขียว rare คือตัวสีน้ำเงินนะครับ epic คือสีม่วงนะครับ ดีสุดคือสี legendary ที่เป็นสีทองนะครับณตอนนี้นะมันมีตัวระดับไม้ตุง mythic อะไรเราไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเราเพิ่งเล่น ทีนี้เราเข้าใจแล้วอ่าว่าที่เก็บแร่เราที่เราขุดมามันไปอยู่ตรงไหน มันอยู่ในกระเป๋านะครับ กดตัว G ขึ้นมาในคอมนะ ถ้าเล่นมือถือกดลูกกระเป๋าขึ้นมาอ่าทีนี้ผมจะพาไปดูระบบขายของเป็นอันดับถัดไปก็คือ คนที่เราจะเอาเงินได้เนี่ยเราต้องไปหาตัว merchant นะครับไอ้ merchant เนี่ยมันเป็น เอ็น พี ซี ที่เอาไว้ขายของโดยเฉพาะเลย หน้าที่ของมันคือยืนรอรับออเดอร์อย่างเรามาขาย กด E ปุ๊บ Ending to sell เออ มันมีโหมด สาม โหมดนะในการขาย I like to sell ทำไงนะครับ มันคือการเอาของชิ้นชิ้นหนึ่งมาขายเอาเปิดกระเป๋าขึ้นมา เราเลือก gold เราเลือก gold ขึ้นมา เราเลือกทองขึ้นมาใช่ไหมการขายแบบ I like to sell this เนี่ยคือการขายแบบครั้งเดียวจบเลย มันก็จะได้เงินขึ้นมา สี่พัน ดอลลาร์ อันที่ สอง ล่ะ I like to all valuable Of this type นะครับ คือการขายแบบรวบเดียวจบเข้าใจง่าย My type ก็คือประเภทเดียวกัน คือการขายแบบ สมมติผมต้องการขายแพลตินัมทั้งหมดเลยในกระเป๋า โดยที่ไม่ขายแร่อื่น ผมเลือกอันที่ สอง แล้วผมกด option สอง Are you sell platinum เห็นป่ะ มันจะมีเลขโชว์จำนวนแพลตินัมทั้งหมดในกระเป๋าเราขายได้ สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า ดอลลาร์ เงินก็ถูกโอนเข้าไปในในบัญชีเราเออในตัวละครเราประมาณนี้ ทีนี้ถ้าเราต้องการขายหมดเลยยกกระเป๋าเราทำไง I want to sell all my valuable นะครับ มันก็จะโชว์จำนวนของที่เราไม่ได้ล็อกนะครับในกระเป๋าเราเราขายยกกระเป๋านั่นแหละเนี่ยก็จะมีค่าประมาณนี้เลย ผมกด never mind เพราะผมต้องไม่ต้องการขายนะครับ โอเค ระบบการขายมีแค่นี้จริงๆนะครับ ต่อไปอ่าไอระบบ crafting ช่วยอะไรได้บ้างนะครับ crafting คือกด E เข้าไป Gold Ring Amethyst Pendant นะครับ ก็คือพวกเนี้ยเครื่องจี้ข้างหลังเนี้ยมันบวก stack อย่างอันเนี้ย sell boost สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือผมใส่ข้างล่างเนี้ยผมจะมี buff ตัวนี้อ่าเราอาจจะตีบวกได้ของดีหรือของกากก็จะแล้วแต่เปอร์เซ็นต์ที่เราจะได้ buff จากของชิ้นนั้นๆไป Check speed คือร่อนไวนะครับแต่ละเครื่องรางจะมี buff ที่ไม่เหมือนกันอย่างเนี้ย Guiding Light นะครับมันจะมีตัว luck ห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับบวก capacity ในจานร่อน สิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ modify boost ศูนย์ถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับใช้แร่อะไรบ้าง Material อุปกรณ์แร่ที่เราต้องการนำมา craft คือเคสไอเคสซี่อะไรเนี่ยหนึ่งแล้วก็ตัว Golden Pearl สองนะครับ ถ้าเรามีของชิ้นนั้นแล้วเรากดวิวเข้าไปมันจะโชว์ว่าเรามีของชิ้นนั้นๆแล้ว นี่นี่ผมติ๊กไปเลยเห็นไหมขาดตัวนี้ผมยังไม่มีอันนี้นะครับ มันก็จะแดง craft ไม่ได้จบระบบ craft มีแค่นี้จบเสร็จงงงงทำอะไรต่อ ทีนี้มันพอเราอัปเกรดของมาได้ทั้งหมดและเริ่มได้ของดีทั้งหมดแล้วเนี่ย เราก็จะต้องข้ามไปขุดที่เกาะนู้นแล้วเพราะว่าเกาะนี้ของดีๆมันไม่ค่อยมีเว้ยคือของกากๆมันก็อยู่ในเกาะแรกอะเยอะนะครับ ต่อมาเทคนิคเราเข้าเซิร์ฟออกเซิร์ฟไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอคนตั้งเสาฟรีๆแบบนี้ให้เราเข้าไปขุดนะครับ มันจะเพิ่มจำนวน luck เดี๋ยวผมจะโชว์ luck ให้ดู luck ผมเริ่มต้นคือ แปดสิบแปด ใช่ไหมอ่าพอผมเข้าไปในวงนี้ปุ๊บ luck แม่งคูณมาเป็น สอง นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า คือเปอร์เซ็นต์ความโชคดีอ่ะมันเยอะขึ้นนะครับ มันเยอะขึ้นได้จากอะไรบ้าง ได้การที่เราไปซื้อตัวจานร่อนในเกาะ สอง อัพให้มันเต็มๆ ซื้อตัวแพงๆมาใช้นะครับ มันจะได้ luck เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็โทเทมเนี่ยมันจะมีอยู่สองแบบสีส้มกับสีเขียว สีส้มคือ strength ร่อนไวนะครับร่อนไวตักไว สีเขียวเอ้ยสีสีเขียวคือ luck นะครับคูณ luck คูณสองความโชคดีอ่ะในการขุดได้ของดีคูณสองสีส้มคือ strength ก็คือขุดไวร่อนไวนะครับประมาณนั้นนะครับเดี๋ยวลองขุดให้ดูผมตักจ้วงไปเลย อันนี้ในวงนะ เดี๋ยวผมจะสาธิตนอกวงให้ดูด้วยว่ามันต่างกันยังไงเนี่ยดูดิเห็นปะผมมี boost size ด้วยนะครับ ของที่ได้มันเลยจะใหญ่ตาม buff ที่ผมมีด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นเปอร์เซ็นต์ก็ว่ากันไปได้อิริเดียมมานะครับ ตักปุ๊บหนึ่งมันจะเต็มแล้วเห็นปะ capacity จานร่อนผมมา ร้อยเจ็ดสิบฝ่ายนะ คือถ้าไปตักข้างนอกโดยที่ไม่มี buff เนี่ยค่อนข้างใช้เวลานานเลยพอจะเต็มต่อครั้งหนึ่งประมาณนี้ได้ของระดับ rare common มั่งอะไรมั่งคุณดูตักข้างนอกดิได้ตาละยี่สิบสี่นะครับแล้วดูตักข้างใน ปุ๊บโอ้โหเด้งแบบทิ้งแบบ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโคตรไวนะครับ คือมันคูณสองอ่ะ เอาง่ายๆคิดเข้าใจง่ายๆนะครับ แล้วแร่ที่มันได้ก็จะได้ใหญ่ขึ้นด้วยนะ พอบวก luck อ่ะคุณภาพของที่ตักได้ในวงมันก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ได้ emerald มาแล้ว ตักแป๊บเดียวเองได้ของระดับกลางๆเอาไปอัพจี้เครื่องลงเครื่องรางได้ โอเค ระบบมันก็จะมามีประมาณนี้ ในส่วนในส่วนถัดไปและส่วนสุดท้ายที่ผมจะพาไปดูก็คือร้านขายตัว achievement นะครับ บวกเพิ่ม boost capacity position นะครับ อันนี้มันจะเป็นบวกกระทะเราจุของได้เยอะขึ้นในการร่อนแต่อันนี้ไม่ค่อยแนะนำให้ซื้อแค่สีเขียวอย่างเดียวก็พอละ ต่อไปจะเป็นการ enchant นะครับ อุปกรณ์การขุดให้ขุดดียิ่งขึ้นนะครับ มันมันจะมี in ตัว enchant เนี่ยผมเคยน่าจะทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับ มันจะมีตัว Auralite กับตัว Etherite ที่เอามา enchant ได้ประมาณนี้นะครับ enchant ก็คือการตีบวก stack อาวุธตัวเนี้ยนี่ตัวแผ่นตัวนี้ครับ Greedy Pan Aura คือเกมมันมีแค่นี้จริงๆเลย คือแค่นี้เลยไม่ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น โอเค เดี๋ยววันนี้ขอลาไปก่อนแล้วกัน ไว้เจอกันคลิปหน้าจะมีเทคนิคการขุดแร่หาแร่ดีๆเลยมาฝากเดี๋ยวไว้เจอกันนะครับ